ผลิตภัณฑ์นี้นะคะเพิ่งออกมาไม่นานยังไม่ถึงเดือนเลยทำให้ไป search หารีวิวใน Google ใน YouTube อะไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยอยากทำคลิปรีวิวนี้ขึ้นมาเผื่อเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้ออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SEAYA Channel วันนี้พบกับช่วง SEAYA รีวิวอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนม healthy ของใหม่ที่เพิ่งออกมา ไปดูกันเลย ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์รอไว้ก่อนเลย แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ขนมที่พวกเราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ N by Nutrilite ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Amway ค่ะ เกริ่นก่อนนะคะว่าอันเนี้ย no sponsor นะ แล้วซีก็ไม่ได้ขาย Amway ด้วย เห็นเพื่อนๆกินกันแล้วก็อยากลองเอง ก็เลยจะมารีวิวแบบ real ๆให้ทุกคนฟัง เพราะว่าซีเคยกินผลิตภัณฑ์ของ Nutrilite อยู่บ้างแบบพวกโปรตีนบอดี้คีอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่ามันโอเคอยู่ก็เลยอยากลองขนมตัวใหม่ของเขานะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ เขาเพิ่งวางขายให้คนทั่วไปซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ จริงๆมันมีทั้งหมดสี่ตัว แต่ว่าซีสั่งลองมาแค่สองตัว ตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นคุกกี้ เขาชื่อว่า Enjoy แล้วก็อีกอันหนึงเป็นเยลลี่ เอ็น*Rutine ค่ะ เดี๋ยวจะพูดถึงทีละตัวนะคะ เริ่มต้นที่ Enjoy ก่อน เขาบอกเป็นขนมคุกกี้ที่มีโปรตีนสูงนะคะ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วก็มีใยอาหาร สามพัน มิลลิกรัมค่ะ กล่องนี้นะคะ ข้างในมีทั้งหมด ห้า ซอง ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ตกซองละ สี่สิบ กรัม รวมแล้ว สองร้อย กรัม สำหรับตัวคุกกี้นี้เรามาเปิดดูกันเลยไหม เปิดกันเลย อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะ เพิ่งได้มา นี่ ข้างในเขาก็บอกว่ามีอยู่ห้าซอง นี้ หยิบมา ซองนึงก็ไม่เยอะนะ <laughs> นี้นะคะ เห็นไหม ก็อย่างที่บอกมัน สี่สิบ กรัม แล้วเขาบอกว่าวันหนึ่งก็ไม่ควรกินเกินสองชิ้นนะ ควรบริโภคแต่น้อย มันก็คงเป็นขนมที่ยังคงไม่ควรกินเยอะอยู่ดีแหละ แต่ว่าก็น่าจะ healthy กว่าปกติ อุ้ย ฉีกได้ ไม่มีความเรียบร้อยใดๆ อืม ข้างในเป็นแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู นี่ ชิ้นเล็กๆเองอ่ะ ลองกินดูเลยเนาะ อืม มันไม่ใช่คุกกี้แบบกรอบๆอ่ะ อืม ก็โอเคแต่ไม่ได้แบบอร่อยมากอะแต่กล้องว่าไง
ก็มันก็รสชาติเป็นทั่วๆไปอ่ะ
feeling healthy แหละ
อ่าใช่
เออ
รสชาติจะ ไม่ได้หวานมาก
แต่มันรู้สึกว่า healthy แหละ
คือมัน healthy จริงๆเออ
อืม อืม ก็คือเข้าใจว่าถ้าสมมติเอาไว้กินสำหรับเพื่อเพิ่มโปรตีนหรือว่ากินกับพวกอาหารเสริมของ Amway อ่ะ มันก็อาจจะโอเคนะ เห็นเพื่อนกินกันก็คือใส่ไปพร้อมกับพวก body key โปรตีนอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้รสชาติอ่ะดียิ่งขึ้นแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าถ้ามานั่งกินเล่น
อืม
ด้วยความเพื่อความอร่อยอะไรเงี้ย ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ อาจจะเอามาไว้สำหรับรองท้องในช่วงที่อยากกินขนมแต่ว่าไม่อยากอ้วนอะไรเงี้ย ถามว่าแบบอร่อยมากไหมก็ส่วนตัวว่าเฉยๆเนาะ
อืม
อืม โอเค
ไปตัวต่อไป
อืม อืม ตัวต่อไปนะคะ ก็คือ เอ็น*รูทีน ตัวนี้จะเป็นวุ้นเจลาตินสำเร็จรูป ขอดูโพยก่อน ตัวนี้เหรอ อืม ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นรูทีน สิบ มิลลิกรัมต่อ สอง ชิ้น สอง ชิ้นมี เก้า กรัม แล้วก็มีวิตามิน A ที่มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น เหมือนตัวนี้จะช่วยเรื่องแบบสายตาการมองเห็นอะไรเงี้ย อืม แล้วก็อันเนี้ยรับประทานวันละสองชิ้นเหมือนกัน แล้วก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็น หลีกเลี่ยงแสงแดด ปิดซิปให้แน่น ปิดไอซองซิปให้แน่นอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีเจือสี แล้วก็วัตถุกันเสีย ตัวนี้นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ บรรจุสองซอง น้ำหนักรวมทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม แกะดูกันเลยนะ นี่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 ไง เขาพูดว่าช่วยเรื่องสายตาเนี่ย มันมีรูปลูกกระตาด้วย โอเค เอ้ย อืม นี่ อ๋อ เขามันจะซองใหญ่กว่าคุกกี้ตะเกียะ ข้างในเห็นไหมคะ โอเค เอาออกมาดูนะ อ๋อ น่าจะต้องเอาเข้าตู้เย็นนะ ซองหนึ่งดูเยอะเหมือนกัน นี่ เออเนี่ยเขาเน้นเรื่องสายตาแหละ เนาะ โอเค แกะเลยนะ เฮ้ย อันนี้แกะง่ายกว่า อ้าว ไม่ละ หรือเรา <laughs> แกะไม่เป็น เฮ้ย หอมอยู่ อุ้ย คือเราไม่ได้เอาเข้าตู้เย็น มันเลยแบบหนึบๆหน่อย ข้างในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหยิบออกมาดู เนี่ยเป็นรูปหัวใจ แต่นี่มันเหมือนละลายแล้วอ่ะ นี่ เห็นไหม ลองกินดูนะ แล้วก็อยากกิน
ขอชิม
อืม อันนี้อร่อยนะ อืม อืม เป็น เหมือนเยลลี่อ่ะ
อืม
แต่ไม่หวานมาก
อืม
อันนี้อร่อยนะ
อันนี้อันนี้ work กว่า
อืมชอบอันนี้มากกว่า
อืม
อันนี้เหมือนแบบ สมมติว่าเราทำงานแล้วแบบง่วงๆอยากกินอะไรอ่ะ กินตัวเนี้ยมันก็น่าจะดีกว่าเยลลี่ทั่วไปเนอะ แล้วมันก็ช่วยเรื่องสายตาด้วย
อืม
รสชาติโอเคนะ
ถ้าแช่เย็นก็น่าจะอร่อยขึ้น
เออเออเออ
หรือว่าอาจจะเอาใส่เขาเรียกว่าอะไร เป็นท็อปปิ้งใน น้ำหวานอะไรเย็นๆอะไรเงี้ย
อืม อืม เออใช่เอาไปปั่นกับน้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออน้ำหวานอาจจะ
แบบน้ำหวานแบบ healthy หน่อย
หรือว่าปั่นปั่นกับโปรตีนอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออ
อันนี้อร่อย แต่ว่าแช่เย็นกันด้วยนะคะ อันนี้มันเริ่มละลายแล้วอะ วันหนึ่งกินได้แค่สองชิ้น
อืม
ก็หวานปลายๆอยู่เนาะ
หวานปลายๆนิดนึง
อืมอืมอืม แต่ตัวนี้โอเคนะ
work
อืม โอเค ก็ถ้าสำหรับสองตัวเหรอ สองตัวนี้ที่เราซื้อมา อ้อ ลืมบอกเลยเราอะซื้อมาเป็นเซต เป็นเซตที่ซื้อพร้อมกันสองตัว แล้วเขาก็จะแถม กระบอกอันนี้ด้วย เป็นกระบอก shake โปรตีนที่แบบสีน่ารักอะ คือเราเดินตกมาเพราะตัวนี้เลย อยากได้ แล้วก็คือราคาซื้อสองชิ้นอะมันไม่ได้ลดลงนะ ก็คือสองชิ้นรวมเป็นหนึ่งพันแปดสิบห้าบาท แล้วก็แถมอันนี้อันหนึ่ง โดยรวมเราก็คิดว่ามัน ราคาโดยรวมก็คิดว่ามันค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้านานๆกินทีเราก็แบบกินเพื่อความ healthy อ่ะก็โอเคอยู่เนาะ อืมอืมแต่ถ้าเลือกให้เลือกตัวหนึ่งชอบนี้มากกว่า เหมือนกันปะ
เหมือนกันชอบเยลลี่มากกว่า
อืม อืม ก็ถ้าใครอยากลองนะคะ ก็เข้าไปซื้อในเว็บไซต์ Amway ได้เลย ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วราคามันก็จะลดลงอีกหน่อยนึง อืม โอเค อย่างที่บอกนะคะ ตัวใหม่ของอันเนี้ยคือ N by Nutrilite อ่ะ มันมีทั้งหมดสี่ตัว ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยว insert รูปอีกที ตัวที่เราซื้อมาแต่แกคือ n*Joy กับ n*Rutine แต่ว่ามันยังมี N a day ที่เป็นกล่องสีแดงๆกับ N out ที่เป็นกล่องสีม่วง แล้วก็มันจะมีให้เลือกแบบตัว แถมอ่ะ มีอีกหลายสีนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลย แล้วถ้าใครนะคะ เคยกินอีกสองตัวแล้วด้วยอ่ะ ก็มาคอมเมนต์บอกซีหน่อยนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง กล้าลองอยู่แค่สองอันนี้แหละ <laughs> แล้วก็ถ้าใครเคยกินแล้ว หรือว่าอยากลองอยากมาเมาท์มอยกันก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ SEAYA แล้วเจอกัน <laughs> แอบมาแก้ข่าวนิดนึงค่ะ ตัวเนี้ยคุกกี้อ่ะเขาไม่ได้บอกว่าให้กินแค่สองชิ้นต่อวันนะคะ ตัวนั้นอ่ะซิพูดผิดจำผิดไปมันเป็นของเยลลี่ แต่ตัวเนี้ยเขาแค่บอกให้บริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ